We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย XO แล้วก็ PG นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย
โอเคครับผมก็นี้ก็เป็นคลิปต่อยอดนะฮะก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับก็เป็นคลิปต่อยอดนะฮะรอบนี้ผมก็ลองปั่นอยู่ที่9เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยที่9เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ก็7ครั้งนะ เดี๋ยวผมลองให้มันไปเพราะช่วงนี้รู้สึกว่ามันกำลังมาได้นะฮะก็ ลองอัดคลิปดูนะครับมันมากำลังดีนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปั่นแค่7ครั้งเท่านั้นนะก็จะเหลือเศษ3นะฮะ แล้วพอ9เนี่ยผมก็จะปรับขึ้นไป30นะฮะลองดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าจะหมูหรือจะจ่าหรือว่าจะนิ่งนะชุดนี้ นะครับไงก็รุ้นไปกับผมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในกันจนจบคลิปนะฮะ โอเคช่วงนี้โลมามาดีจริงนะผมเล่นช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายๆนะประมาณบ่าย 3นะตรงนี้ นะครับ ยังไงนิ่งไปแล้วนะตรงนี้ จึ๊บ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  โอเค3ครั้งอย่างที่ผมบอกนะผมลองขึ้น30สัก10ทีดูนะฮะ โอเคไปเลยครับชุดนี้ โอ้ดีครับคืนมา30แล้วแต่ชุดนี้คือเรียกว่าลายยากอยู่นะตรงนี้ มงกุฎลงอะไรแบบนี้ก็ยากนะฮะที่จะไปต่อนะฮะ นี้ก็เท่าทุนไปฮะไม่เสียหายอะไรนะโอ้สวยงามครับชุดนี้40 บาทนะฮะโอเคมีลุ้นได้คนโทรไปนะตรงนี้ ยาวๆไปดีนะฮะ โอ้สวยครับมงกุฎลงมาแล้วตรงนี้มีสิทธิ์ได้ต่อนะฮะโอ้โหแต่มงกุฎยังมาอีกแล้วนะฮะมาบ่อยเหลือเกินนะแถวหนึ่งเนี่ย ขยันมาจริงๆนะฮะ ชุดนี้นิ่งไปฮะคือลายดูดีนะฮะแต่นิ่งไปแล้วชุดนี้ โอเคครับผมลายนี้ก็ต้องหวังนะคนโทรจะลงหรือเปล่าถ้าไม่ลงก็จบนะฮะไม่ได้ต่อนะตรงนี้ ไปครับผม อ่ะโอเคอุ้ยลายยาวฮะชุดนี้โอ้แต่ว่ายากอยู่นะตรงลายตรงนี้นะฮะไม่มีโอกาสได้ต่อเลยนะฮะยากพอตัวนะฮะ ไปครับผมชุดนี้กันต่อเลยอุ้ยสวยครับสวยสวยสวยโอ้โห330เลยนะฮะ อุ้ยจังหวะมันมาเต็มเต็มเลยนะฮะ อุ้ย ลงเรียงอย่างนี้นี่โอ้โห อย่างจ้าผมบอกเลยนะฮะ อุ้ยจัดเต็มเต็มครับผม330เมื่อกี้วายมาเต็มเต็มไม่เคยเห็นช็อตอย่างนี้มาก่อนนะจังหวะมานี่มาแบบ อู้ แตกยับนะชุดนี้ อ่ะโอเคครับมาต่อในเกมครับผมทึ่งกับช็อตเมื่อกี้อยู่นะ มาก็โลชุดมาชุดแรกนะครับไม่มีอะไรนะตรงนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะกลับไปที่10นะฮะแล้วก็ลองมาปั่นกับที่40ดูนะฮะลองดูนะ ชุดนี้ต่อชัดเจนครับโล่น่าจะมีลายได้ลุ้นต่อโอ้โหสวยงามครับผม120 บาทเลยนะฮะ ยังไงโอ้โหมาบังอย่างนี้ก็จบละสินะฮะ โอเคครับไปดีนะชุดนี้ถือว่ามาดีๆจริงๆนะชุดนี้ โอเคครับต่อชัดเจนนะฮะก็มีลุ้นได้โล่ตรงนี้ต่อด้วยนะถ้ามีเข้ามานะฮะ มีโอกาสให้ต่อนะฮะเพราะว่าตัวบางขึ้นหน้าแล้วนะแบบนี้โอ้โหสวยงามครับ อุ้ย ว่าจะมาก็มาเฉยนะฮะ โอ้สวยครับตรงนี้ก็เป็นสิงโตนะครับกับสิงโตนะตรงนี้ โอ้โหบิ๊กวิงอีกแล้วนะ300 บาทเลยนะฮะ ถือว่า30นี่มาเน้นๆจริงนะเอาเข้า free spin ด้วยนะฮะ ก็ยาวไปครับผม คือจังหวะมันไหลนะผมว่านะครับตรงนี้ มันไหลผมว่าลองปล่อยไหลไปดูนะครับว่า จะพอได้ต่อหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตรงนี้30แล้วขออีกสักชุดแล้วกันผมไม่กลับไป10นะ คือมันดูมันไหลนะตรงนี้ กำไรนะครับบอกเลยนะฮะตรงนี้ก็ลองไถๆมันไปก่อนนะลายมันดูต่อเนื่องด้วยนะแบบนี้ไม่ลุ้นนะฮะตรงนี้ถ้ามีขวานเข้ามานี่บอกเลยนะฮะว่าลายจ๋าอู้ โอ้โหนะฮะ อุ้ย อย่างที่ผมบอกนะฮะมันไหลจริงๆนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ โอ้โหมันไหลจริงๆนะเพื่อนๆอีกทีหนึ่งยังไงน่าจะนิ่งนะฮะ ตอนนี้คลิปประมาณกี่นาทีแล้วนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะอันนี้ผมเป็นคลิปต่อยอดนะฮะจังหวะปั่นต่อจากเมื่อกี้นะครับก็เรียกว่าลองเขาเรียกว่าหัก9นะครับขึ้นมา30เลยนะฮะเดี๋ยวลอง30อีกสักชุดแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันยังจะเผาได้อยู่นะเราน่าจะได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยผมว่าจบที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปที่10นะฮะแล้วก็ลองปั้นขึ้นมาใหม่ดูนะฮะ ลองทำตามกันดูนะครับชุดนี้ดูเข้าง่ายนะขวานมาชุดแรกองุ่นมาโอ้ยดีฮะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นขวานเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่ขวานเนี่ยไม่ต่อนะฮะอย่างที่ผมบอกนะถ้าไม่ใช่ขวานไม่ต่อนะครับ ตรงนี้ต้องขวานเท่านั้นนะฮะ ยังไงครับชุดนี้ดูดีอุ้ย ขวานก็มาดูดีนะฮะถ้าตรงนี้ไม่เป็นขวานก็ไม่ต่อเหมือนเดิมนะเห็นไหมผมบอกนะเพราะว่าลายมันมาแค่รูปแบบเดียวนะที่จะมีโอกาสได้ต่อกันนะครับเพื่อนๆ ชุดนี้สวยครับผม แบบบางๆนะผมก็กะว่ามันน่าจะกินคืนนะในชุดนี้นะฮะไม่จ่ายนะครับแต่เมื่อกี้นี่คือดูดีเลยนะฮะ ไปครับผม สวยครับผมชุดนี้ขวานมาเต็มๆนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นคนโทนะฮะที่จะต่อแต่ดันขวานมาแถว2นะฮะ นี่เป็นลายทางเดียวนะที่จะมีโอกาสได้ต่อนะฮะโล่ยังไงโล่ยังได้นะชุดนี้แต่ไม่น่าจะมีต่อนะเพื่อนๆเพราะว่ามันนิ่งเลยนะตอนนี้ มันนิ่งนะฮะ2ตัวนี้มานี่คือจบเลยนะฮะลายมันเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับชุดนี้ดีอ่ะโอเคขึ้นในหุ่นเงี้ยได้มีลุ้นต่อหน่อยนะแบบนี้นะฮะ แถว2เป็นคนโท ก็ทรงๆให้ผมอยู่ประมาณนี้นะฮะทีนี้20นะฮะ โอเคแถว1หายไปแบบนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นต่อนะยังไงไม่มีต่อนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะมันก็จะกินเรากลับไปนะตอนนี้ ลอง10ดูนะครับ10ทีแล้วตรงนี้นะครับ ลอง10แล้วก็10ทีไปกันต่อดูนะฮะว่าจะมีได้ลุ้นต่อไปอีกสักชุดหรือเปล่านะฮะ โอ้ชุดนี้สวยครับผมตรงนี้3รูปแบบเลยนะฮะมีสิทธิ์ได้ต่อแน่นอนครับเพราะลายมาแบบนี้นะ นิดเดียวครับผมอ่ะเท่าทุนไปครับชุดนี้ โอ้โหสวยครับขวานสวยชุดนี้70 บาทมาเน้นๆนะ อันนี้อุ้ย พูดทั้งแถบนะฮะ โอ้โหทั้งแถบครับผม โอ้จังหวะมันมาดีจริงๆนะช่วงนี้ก็ลายแรกเป็นขวานนะมีโอกาสได้ลุ้นต่อแต่ตรงนี้ไม่ใช่ขวานนะมีโล่ลงมาพอดีก็ free spin ไปดีครับ และ154 บาทใน bet 10นะครับช่วงนี้ก็ปรับมาได้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองขึ้น45ดูนะครับ นะฮะเรียกว่าการปั่นเขาเรียกว่าข้าม bet ไปนะเพิ่มไปอีก10 เท่านะเพิ่มอีกคูณ2นะครับตรงนี้ก็มีได้ลุ้นอยู่นะฮะอุ้ยสวยงามครับชุดนี้35 บาทนะฮะขวานชุดนี้ลงมาดีองุ่นชุดนี้มาดียังไงเอ่ยนะฮะ ตรงนี้ต้องหวังกับองุ่นเท่านั้นนะฮะไม่งั้นไม่ได้นะเพราะลายมันไปหมดแล้วนะฮะ โอเคครับผมตรงนี้ยังไงเอ่ยนะฮะโอเคองุ่นยังได้นะครับถ้าตรงนี้สิงโตไปเนี่ยมีลุ้นได้โล่ต่อนะฮะ หรือไม่ก็สิงโตมาตรงนี้เนี่ยได้ต่อแน่ๆนะฮะ ยังไงโอ้สิงโตลงไปแบบนี้แล้วดีนะฮะบอกเลยนะว่าดี นะครับ ขอโล่มาอีกหนึ่งตัวตรงนี้ก็ต่อกันไปครับไม่ต่อในชุดนี้แต่ก็คุ้มอยู่นะฮะอุ้ยดีครับคือสิงโตตกลงไปแบบนี้แล้วมันก็มีโอกาสได้ไปต่อนะฮะตรงนี้ โอเคครับองุ่นมาแถวที่1มีโอกาสได้เล่นง่ายนะฮะง่ายๆยังไงไม่ง่ายนะตรงนี้ ไม่ต่อแถว3นะก็จบไปที่241 บาทนะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองจัดอีกหน่อยแล้วกันนะ10อันนี้10ให้หมดเซตนี้ไปก่อนนะครับ โอเคโอ้จาก200นะผมปั้นมาได้ 2,000 กว่าเลยนะฮะ ไปครับผม นี่ก็ต่อไปนะฮะปล่อยให้มันหมดไปนะตรงนี้นี่ ว่าถ้ามันจะกินคืนก็หยุดที่ 1,000 แล้วกันประมาณ 1,000 เนี่ยนะครับดูเอานะถ้าสมมติว่าเราปั่นไวแล้ว มันไม่เข้าไม่แตกไม่อะไรเลยเนี่ยผมว่ามันเกมน่าจะกินคืนแล้วนี่ครับไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ โอ้สวยครับชุดนี้ถ้ามงกุฎเข้านี่ก็โอ้ต่อยาวๆไปนะชุดนี้โอ้ดีงามครับผม ตรงนี้ก็ได้ลุ้นนะฮะมีโอกาสได้ลุ้นนะคนโทรมาแต่นี้ผมว่าน่าจะจบเลยนะสิงโตมาอย่างนี้นะ ไม่ได้ต่อแน่นอนเนี่ย ลายหนาขึ้นอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ไปต่อนะผมบอกเลยนะ ยังไงโลชุดนี้ดูดีครับโอ้โหมีสไลด์หนักๆได้แล้ว ก็ต้องลองกล้าปั่นหนักๆดูนะครับ เดี๋ยวผมลองกล้าปั่นหนักๆดูนะชุดนี้ไม่เสียหายเลยนะถือว่ามาได้ไกลที่สุดเลยนะครับตรงนี้มาได้ไกลแล้วนะครับสำหรับ200นะฮะ ไม่เสียหายนะครับที่เราจะได้ลองลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ45อีก10ครั้งนะครับตรงนี้ นะฮะ โอเคอีกทีไปเพื่อน ไปครับผม ผมแนะนำเนี่ยต้องเล่นต้องมีสติเสมอนะครับแล้วก็ดูเกมมันด้วยนะฮะไม่รีบร้อนไม่หวีผลามดูจังหวะมันไปนะครับก็ลองทำตามผมได้นะตรงนี้ผมก็ปรับเป็น45นะครับแล้วก็มาที่10ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จากหนักกลับมาเบานะฮะหนักกลับมาเบานะก็จะอย่างนี้นะครับ ก็ลองเซตตามผมดูได้นะฮะลองเซตตามผมดูได้มันก็เล่นได้นะช่วงนี้นะ ตอนแรกก็เห็นว่านิ่งๆนะทุนน้อยๆนิ่งๆนะครับแต่พอเล่นได้จังหวะทุนหนักๆได้มันก็มายาวๆเลยนะชุดนี้ ก็ต้องลุ้นนะว่า45เนี่ยจะมีอะไรให้ลุ้นสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าไม่ไปไกลกว่านี้ผมว่ามันก็จะแม็กตรงนี้แหละนะครับมันน่าจะให้ผมสุดที่ตรงนี้นะ ฮะ ไปเลยฮะผม โอ้ดูดีครับชุดนี้75มาเน้นๆนะตรงนี้ได้ลุ้นต่อนะครับ โอ้โหลายมันมาพอดีนะฮะ75แล้วตรงนี้ก็ได้ลุ้นเนี่ยพอขวาลงมาแบบนี้แล้วมีโอกาสได้ไปต่อนะโอ้ยังไงไม่ต่อนะ150นะครับในชุดนี้ กลับมาอยู่ที่ทรงประมาณเดิมนะฮะ โอเคครับ ปล่อยไหลไปนะชุดนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมขึ้น12ใช่ไหมแล้วพอลองไป60กันดูนะน่าจะตันตรงนั้นแล้วนะผมว่านะฮะ มันน่าจะจ่ายสุดที่ตรงนั้นแล้วนะฮะ โอ้ชุดนี้ยังไงโอ้โห นะฮะ ดูมันได้นะตรงนี้มันไม่ได้นะ โอเคครับลองมา12ดูนะ10ทีนะฮะเพื่อนๆไปครับผมปล่อยไปเลยนะตรงนี้นะ บางๆไปครับผมผ่านไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้คือกำไรแล้วนะกำไรแล้วนะครับจะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ถ้าไม่น้อยกว่า200นี่ก็กำไรแน่นอนนะฮะทีนี้เราก็มาลอง test มันดูนะเผื่อเกมมันยังจะจ่ายเราอยู่นะครับ รอบหน้าลอง60ดูนะ ถ้ารอบหน้าผม60เนี่ยแล้วมันกินผมคืนนั่นคือผมว่านะเกมมันน่าจะกินแล้วนะครับต้องหยุดจริงๆผมก็ควรหยุดแล้วนะแต่นี้ผมอยากปั่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะฮะไงก็ฝากอยู่ด้วยกันจนจบคลิปแล้วกันนะครับ12นิ่งไปหน่อยนะทีนี้โอ้โหโบนัสก็มาอะไรก็มานะ ดูดีนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าต่อเนื่องนะ ทีนี้มีลุ้นได้ต่อนะฮะยังไง สวยงาม60 บาทก็ยังได้มาครับโอ้คนโทรแถว3หน้าลุ้นนะตรงนี้ ไม่ได้มานะตรงนี้ไม่มานะ เนี่ยครับมันก็จะกลับมาอยู่ที่ทรงพันประมาณให้ผมประมาณนี้นะ อันนี้โล่ลุ้นแถว3นะครับมาดูที่แถว3ลงไหมแถว3ไม่ลงนะครับ พอกินไปครับชุดนี้ปล่อยมันกินไปฮะ ชุดนี้ไม่ได้ฮะ1ครั้ง12ก็นิ่งไปเยอะนะครับผมลองขึ้น60ดูนะฮะชุดนี้10ทีนะฮะ10ทีนี่คือไม่มานี่รู้เรื่องนะ ไม่มานี่คือรู้เรื่องนะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจตรงกันเลยนะว่ามันน่าจะจ่ายสุดแม็กเต็มที่ที่ 1,000 นะฮะผมก็จะไม่ฝืนมันนะ อย่างนั้นจบเท่าไหร่เท่านั้นนะผมไม่ฝืนนะชุดนี้ ยังไง ยังได้นะชุดนี้ก็โล่ลงมาคนโทมีลุ้นได้นะถ้ามี1 2 3นะ ไม่ได้นะชุดนี้100เท่านั้นนะ ไปครับ นะฮะเท่าที่ผมดูนะตรงนี้ก็คือนิ่งเงียบไปเลยนะฮะ60ก็นิ่งเงียบไปเลยนะฮะชุดนี้กินผมไปนะ ยังไงครับผม ตรงนี้อย่างผมบอกนะผมจะไม่ฝืนเล่นต่อนะผมว่ามันไม่จ่ายนะเพราะ60กินนิ่มๆไปเลยนะครับก็สบายนะก็ทุน200นะครับปั้นมาขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับเราอย่างน้อยเราก็ได้ทดลองเบ็ดนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ